สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวบ้านหนองแก้วอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ ร่วมกันแห่ปราสาทผึ้งถวายเป็นพุทธบูชา สืบสานประเพณีวันออกพรรษาให้คงอยู่สืบไปค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ค่ะ ที่วัดบ้านหนองแก้ว ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษพระครูรัตนธรรมาภิราม เจ้าคณะตำบลหนองแก้ว และเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองแก้ว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีนายประหัตพิมกร กำนันตำบลหนองแก้ว เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพุทธศาสนิกชนชาวบ้านหนองแก้ว ร่วมประกอบพิธีถวายปราสาทผึ้ง ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวบ้านร่วมกันสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวันออกพรรษามาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยชาวอีสานในบางท้องถิ่นที่เชื่อกันว่า การทำต้นขี้ผึ้งหรือดอกขี้ผึ้งเพื่อเป็นพุทธบูชาถวายแด่พระพุทธเจ้า และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วสำหรับตำนานการแห่ปราสาทผึ้งนั้นมาจากคติความเชื่อที่ว่า เป็นการทำบุญเพื่อให้ได้ไปเกิดในสวงสวรรค์ อันมีปราสาทสวยงามแวดล้อมด้วยนางฟ้านางสวรรค์ อันมีแต่ความรื่นเริงบันเทิงใจ หรือถ้าได้เกิดใหม่ในโลกมนุษย์ ก็จะมีแต่ความมั่งมีสีสุข แต่ปัจจุบันคนอีสานถือว่าประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนี้ เป็นร่วมบุญบนความรื่นเริงใหญ่ในรอบปี นับเป็นประเพณีที่สร้างความสามัคคีในชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยชาวบ้านหนองแก้วได้ประกอบพิธีแห่ปราสาทผึ้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในช่วงเทศกาลออกพรรษาของทุกปี เพื่อเป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีแห่ปราสาทผึ้งที่สืบทอดกันมายาวนานให้คงอยู่สืบไปค่ะ